สนับสนุนโดยจะวิตามินซีหรือ บี สิบสอง ก็ต้อง yanhee วิตามินวอเตอร์
คบกับ True ดียิ่งกว่า เร็ว ครบ แรงล้ำ เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่งจาก เอ็น พี อี อาร์ เอฟ หก ปีซ้อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ที เอ็น เอ็น News ข่าวเย็นนะครับประจำวันพุธที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับผมโมไนและคุณแอมชลธิชาครับ
พูดถึงเรื่องของประเด็นที่สบคชุดใหญ่จะประชุมกันนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการเปิดสถานบันเทิงการเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามาในระบบ Test and Go ที่เราระงับไปแล้วก็อีกเรื่องนึงคือการปรับสีพื้นที่แล้วก็เพิ่มพื้นที่ท่องเที่ยวด้วยแซนด์บ็อกซ์ที่ตอนนี้เนี่ยรับนักท่องเที่ยวเข้ามาจะมีเฉพาะภูเก็ตใช่ไหมคะ
ครับ
หลังจากนี้เนี่ยอาจจะขยายเพิ่มเติมในเรื่องของแซนด์บ็อกซ์รับนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นนะคะคุณโมไน
เราสองคนก็เลยอยากสอบถามคุณผู้ชมล่วงหน้าเลยนะฮะ
ค่ะ
ในมุมมองคุณผู้ชมคิดว่าณขณะนี้ไทยเรามีความพร้อมในการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติผ่านระบบ Test and Go อีกครั้งมากน้อยขนาดไหนแสดงความเห็นเข้ามาได้นะครับ
ซึ่งตอนนี้นอกจากที่ภูเก็ตเองแล้วก็ยังมีอีกสามเกาะด้วยในพื้นที่ภาคใต้ก็คือเกาะสมุยแล้วก็ที่อยู่ในพื้นที่สุราษฎร์ธานีนะคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหนพูดคุยกันได้ค่ะช่องทางออนไลน์ของเรา Facebook Fanpage ที เอ็น เอ็น Live นะคะ YouTube กับ TikTok ชื่อเดียวกัน ที เอ็น เอ็น Online แอปพลิเคชัน True ไอ ดี ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS ค่ะรวมไปถึง ไลน์ Official ของเราสแกน คิว อาร์ Code ได้หรือว่าจะพิมพ์ แอท ที เอ็น เอ็น Online แล้วเพิ่มเป็นเพื่อนก็ได้เหมือนกันค่ะ
วันนี้มีอะไรเป็นข่าวใหญ่บ้างไปติดตามพร้อมกันเลยครับ ลุ้นสบคเคาะผ่อนคลายมาตรการเปิดผับเปิดเข้าประเทศพรุ่งนี้ด้านสาธารณสุขเตรียมลดเตือนภัยเป็นระดับสาม
อุตมะสนธิรัตน์เปิดตัวพรรคสร้างอนาคตไทยอย่างเป็นทางการประกาศฟื้นเศรษฐกิจเดินหน้าพัฒนาประเทศ
เปิดปมใหม่เหตุท่อส่งน้ำมันในตุรกีระเบิดส่งผลอุปทานตึงตัวดันราคาน้ำมันพุ่งแตะระดับสูงสุดรอบเจ็ดปี
โควิด สิบเก้า เป็นเหตุทำชาวตะวันตกชิงชังชาวเอเชียพุ่งเปิดสถิติพบชาวเอเชียถูกทำร้ายเพิ่มขึ้น แปดร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เมื่อแต่ละคนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโควิดกลายพันธุ์โอมิครอนมากขึ้นการผ่อนคลายมาตรการก็สามารถตามมาได้นะครับอย่างล่าสุดครับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครศรีธรรมราชมีมติเห็นชอบให้ผ่อนคลายเพิ่มเติม
ค่ะ
เด็กๆกลับไปเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนได้เพิ่มอีกสิบห้าแห่งเลยนะครับ วันนี้ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับมีการรายงานตัวเลขของผู้ติดเชื้อในภาพรวมก่อนนะฮะของทั้งจังหวัดเนี่ยเพิ่มขึ้นมาสองร้อยยี่สิบห้าคนครับกระจายไปในยี่สิบสองอำเภอโดยมีการแพร่ระบาดแบบกลุ่มก้อนสำคัญที่เกิดการแพร่ใหม่เช่นกลุ่มก้อนของนักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่จัดงานเลี้ยงวันเกิดแล้วติดเชื้อมากกว่าสิบคน กลุ่มบ่อนไก่ชนในพื้นที่อำเภอลานสกาหกคน กลุ่มเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่อำเภอนาบอนสี่คนกลุ่มงานแต่งที่อำเภอปากพนังสี่คนและกลุ่มชุมชนที่ห้าตำบลหินตกอำเภอร่อนพิบูลสิบแปดคน ซึ่งจากการประเมินของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพบว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกครั้งจึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนและสถานประกอบการยกระดับป้องกันควบคุมโควิด สิบเก้า แต่ขณะเดียวกันก็มีมติเห็นชอบครับให้เปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ที่โรงเรียนของสถานศึกษาในพื้นที่ที่มีการแจ้งความประสงค์เข้ามาเพิ่มเติมอีกสิบห้าแห่ง ขณะที่ภาพรวมการฉีดวัคซีนทั้งจังหวัดฉีดเข็มหนึ่งไปแล้วกว่าร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดเก้าหนึ่ง แล้วฉีดเข็มกระตุ้นในเข็มที่สามไปแล้วกว่าร้อยละ สิบสองจุดเก้า นะครับ พาคุณผู้ชมไปต่อภาคอีสานบ้างฮะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่นครราชสีมาพบการระบาดเป็นกลุ่มก้อนโดยเฉพาะหมู่แปดหมู่สิบเอ็ดตำบลห้วยแถลงอำเภอห้วยแถลงกลุ่มก้อนงานศพติดเชื้อขยายวงกว้างมีคนติดเชื้อรวมห้าสิบเอ็ดคนและมีกลุ่มเสี่ยงจำนวนมาก ท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทยได้มีคำสั่งให้ปิดสองหมู่บ้านที่ว่าครับห้ามผู้ใดเข้าออกพื้นที่ชั่วคราวเป็นเวลาสิบสี่วันเว้นแต่ได้รับอนุญาตเพื่อเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งทางอำเภอห้วยแถลงก็ได้จัดเวรยามประจำด่านเข้าออกหมู่บ้านทั้งสี่ด่านคอยเฝ้าการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ พาไปดูที่ลำปางกันต่อครับ หลังจากเทศบาลตำบลต้นธงชัยได้ออกประกาศปิดการให้บริการประชาชนเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดมกราคม หลังพบพนักงานเทศบาลสังกัดกองช่างหนึ่งคนและเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของสังกัดสำนักปลัดเทศบาลตำบลต้นธงชัยสองคนติดเชื้อโควิด เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดเอาไว้ก่อนครับ ก็เลยทำให้บรรยากาศวันนี้ภายในเทศบาลเงียบเหงา มีเพียงเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีความเสี่ยงกลับมาเอาสิ่งของเอกสารกันไปทำงานที่บ้านกันฮะ ซึ่งที่จังหวัดลำปางนับตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมาพบติดเชื้อสะสมแล้ว หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คนอยู่ระหว่างการรักษาตัว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม คนโดยมีอาการและอาการหนักรักษาตัวที่โรงพยาบาล หกสิบแปด คนรักษาตัวที่บ้านกับในชุมชน หนึ่งพันสองร้อยห้า คนนะครับ
วันนี้สบคมีการแถลงนะคะก่อนที่จะมีการประชุมสบคชุดใหญ่หลักๆค่ะที่จะนำเข้าที่ประชุมก็คือเรื่องของการเปิดสถานบันเทิงเรื่องของการเปิดรับนักท่องเที่ยวกลับเข้ามาแล้วก็ปรับมาตรการด้วยเพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยถึงแม้ว่าจะสูงขึ้นจากช่วงก่อนปีใหม่แต่ก็เป็นตัวเลขที่ทรงตัวค่ะวันนี้แถลงโดยแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคนะคะแถลงข่าวยืนยันการเตรียมผ่อนคลายมาตรการเพิ่มเติมค่ะหลังจากมีการประชุมกันต่อเนื่องทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเบื้องต้นก่อนนะคะสบคชุดเล็กค่ะพิจารณาสถานการณ์ทั่วโลกหลังโอมิครอนระบาดพบการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วส่วนในประเทศไทยก็พบว่าผ่านสองสัปดาห์หลังปีใหม่ยอดติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะแต่ว่าอัตราการเสียชีวิตไม่ได้สูงขึ้นตามโดยการเตรียมผ่อนคลายมาตรการจะเพิ่มเติมแล้วก็เสนอเข้าที่ประชุมสบคชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้นะคะโดยเฉพาะเรื่องของการเปิดสถานบันเทิงและการปรับมาตรการอนุญาตเข้าประเทศซึ่งการปรับมาตรการจะคำนึงถึงสุขภาพของประชาชนเป็นหลักคู่กับการเปิดเศรษฐกิจนะคะ ส่วนภาพรวมวันนี้มีผู้หายป่วยเพิ่มขึ้น เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ คนค่ะหายป่วยสะสมระลอกนี้รวมกว่า เจ็ดหมื่น คนผู้ป่วยกำลังรักษารวมกว่า แปดหมื่น คนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง คนส่วนยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สิบสอง คนนะคะ สิบ อันดับจังหวัดที่ติดเชื้อสะสมสูงที่สุดในประเทศภาพรวมเพิ่มขึ้นแทบทั้งหมดกทมยังรั้งหนึ่งค่ะติดเชื้อเพิ่ม แปดร้อยยี่สิบ คนระลอกนี้คนกทมติดเชื้อไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนรองลงมาสมุทรปราการ หกร้อยเอ็ด คนชลบุรี ห้าร้อยหก คนชลบุรีติดเชื้อสะสมระลอกนี้มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย คนแล้วนะคะ ภูเก็ต สามร้อยแปดสิบสาม คนนนทบุรี สามร้อยสิบเก้า คนและขอนแก่น สามร้อยสิบสาม คนค่ะสบคชุดเล็กวิเคราะห์นะคะว่าจังหวัดนำร่องท่องเที่ยวสีฟ้าก็เป็นพื้นที่ติดเชื้อเพิ่มมากกว่าพื้นที่อื่นแต่ก็ถือว่าทรงตัวค่ะไม่ได้เพิ่มขึ้นจนรับไม่ไหวเพราะฉะนั้นการปรับสีพื้นที่ก็ต้องพิจารณาอย่างรอบด้าน นอกเหนือไปจากนั้นมีการสรุปผลประเมินการติดเชื้อแบบกลุ่มก้อนในสถานบันเทิงรวม ยี่สิบเอ็ด แห่งและพบว่ามีสถานบันเทิงที่ประเมิน COVID Free Setting ไม่ผ่านมาตรฐานอีกกว่า แปดร้อย แห่งนะคะ โดยเปิดแบบไม่ผ่านมาตรการ COVID Free Setting อยู่จำนวนมากเลยมีในหลายจังหวัดค่ะเชียงใหม่ก็มีมีที่ขอนแก่นพะเยาชลบุรีอุบลราชธานีอุดรธานีมหาสารคามซึ่งถือว่าผิดกฎหมายนะคะ ปัจจัยติดเชื้อสำคัญก็ยังมาจากสภาพแวดล้อมค่ะไม่มีการจัดระบบระบายอากาศไม่จำกัดเวลาการนั่งรับประทานอาหารไม่เว้นระยะห่างในร้านจนมีความแออัด ซึ่งทั้งหมดก็จะนำมาประกอบการตัดสินใจเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการในวันพรุ่งนี้นะคะฟังเสียงของแพทย์หญิงอภิสมัยค่ะ
ในวันพฤหัสบดีพรุ่งนี้นะคะจะมีการประชุมสบคชุดใหญ่ จะมีหลายๆประเด็นที่ทุกคนเฝ้ารอคอยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการประกาศพื้นที่สีเรื่องของการประกาศมาตรการผ่อนคลายในบางพื้นที่ในบางกิจการกิจกรรมซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ทั้งกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานหลายๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งในส่วนของภาคเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวก็ต้องเรียกว่ามีการหารือกันอย่างเข้มข้นมาตลอดสัปดาห์นี้นะคะสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องดูแลสุขภาพของประชาชนควบคู่ไปกับการดำเนินการชีวิตที่เป็นปกติมากที่สุดรวมทั้งภาคเศรษฐกิจที่ยังคงขับเคลื่อนได้โดยที่อยู่ในเงื่อนไขที่ระบบสาธารณสุขสามารถรองรับได้นะคะ
ส่วนภาพรวมการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศสะสมกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านเข็มนะคะ ฉีดเพิ่มวันนี้กว่า หนึ่งแสนแปดพัน เข็มค่ะ รวมฉีดเข็มแรกสะสมกว่า ห้าสิบเอ็ด ล้านเข็ม เข็มที่สองสะสมกว่า สี่สิบเจ็ด ล้านเข็ม เข็มที่สามสะสมกว่า สิบ ล้านเข็ม และฉีดเข็มที่สี่สะสมกว่า หกแสน เข็มค่ะ
ด้านนายกรัฐมนตรีนะครับก็พอใจสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของไทยทรงตัวและมีแนวโน้มลดลงครับ วันนี้ทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณธนกรวังบุญคงชนะบอกนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพอใจสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของไทยที่ทรงตัวและก็มีสัญญาณที่ดีว่าอาจจะมีแนวโน้มลดลงพร้อมย้ำด้วยว่าเชื้อโอมิครอนสามารถติดได้รวดเร็วจึงขอให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ยืนยันว่าระบบสาธารณสุขของไทยมีความพร้อมและเพียงพอต่อการรักษาแน่นอนครับ โดยผู้ที่มีอาการน้อยให้เน้นรักษาตัวที่บ้าน Home Isolation และที่ชุมชนหรือ Community Isolation ก่อน ด้านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติพลเอกสุพจน์มาลานิยมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า บอกว่าการประชุมสบคชุดเล็กในวันนี้จะประเมินสถานการณ์ภาพรวมหลังปีใหม่และการผ่อนคลายมาตรการหลังตัวเลขผู้ติดเชื้อทรงตัวและระบบการรักษาพยาบาลสามารถรองรับได้ ทั้งนี้จะพิจารณาขยายเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินครั้งที่ สิบหก ออกไปอีก สอง เดือนนะครับเพราะยังมีความจำเป็นเพื่อควบคุมให้สถานการณ์อยู่ในระดับที่เหมาะสมปลอดภัย โดยการพิจารณาระดับพื้นที่สีทั้งพื้นที่สีฟ้า ห้า จังหวัดที่รอการพิจารณารวมไปถึงพื้นที่แซนด์บ็อกซ์ที่จะพิจารณาอีก สิบสาม แห่งแต่ยังไม่สามารถบอกได้นะครับว่าจะกำหนดเป็นพื้นที่แซนด์บ็อกซ์ทั้งหมดหรือไม่ก่อนเสนอเข้าสู่ที่ประชุมสบคชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบ มกราคม ฟังเสียงพลเอกสุพจน์ครับ
ครับวันนี้ก็จะมีพิจารณาครับแต่ว่าเราจะดูความพร้อมหนึ่งความพร้อมของพื้นที่นะครับความพร้อมเรื่องอะไรบ้างก็เรื่องของมาตรการสาธารณสุขที่จะรองรับนะครับเพราะว่า แซนด์บ็อกซ์ก็คือ เป็นคนใหม่ที่เข้าประเทศมาเพราะเราต้องควบคุมให้ได้ภายในเจ็ดวันให้ปลอดภัยเพราะฉะนั้นท่านต้องมีความพร้อมเรื่องสาธารณสุขก่อนนะครับความพร้อมของคนในพื้นที่ความพร้อมของผู้ประกอบการที่จะ มีฐานประกอบการที่เป็นไปตามมาตรการที่กำหนดนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าพูดกันง่ายๆเราก็จะประเมินจากตัวเลข ตัวเลขการติดเชื้อตัวเลขลักษณะของการติดเชื้อ เทียบกับอัตราส่วนประชากรครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือทางจังหวัด ทางสาธารณสุขจังหวัดทางท่องเที่ยวจังหวัดต้องยืนยันได้ว่ามาตรการของท่านพร้อมที่จะเปิดเป็นแซนด์บ็อกซ์หรือเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวครับ ในวันนี้จริงๆเราพิจารณา ฟื้นฟูกลับมาในระยะที่สองเดิมที่เรายกเลิกไปนะฮะก็คือระงับการลงทะเบียนเข้าไปก็จะมีประมาณสิบสามพื้นที่นะแต่ว่าจะได้เปิดครบทุกพื้นที่หรือไม่เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะพิจารณาครับมาตรการ จริงๆบางส่วนจะเริ่มเลยนะครับบางส่วนอาจจะต้องเริ่มวันที่หนึ่งเนื่องจากว่าต้องมีการแจ้งเตือนแล้วก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมต้องมีการเตรียมการในเรื่องของการลงทะเบียนศึกษาข้อมูลก็เดี๋ยววันนี้จะพิจารณาว่าไทม์ไลน์ของแต่ละ เงื่อนไขหรือมาตรการที่ท่านนายกท่านพิจารณาจะให้ผ่อนคลายจะเป็นยังไงแต่ทั้งหมดเนี่ยก็คือวันนี้สปก.สบคคุยกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็จะทำข้อเสนอเข้าที่ประชุมใหญ่ในวันพรุ่งนี้ครับ
สำหรับการเปิดผับบาร์คาราโอเกะเต็มรูปแบบเห็นว่ายังเป็นความเสี่ยงมากอยู่นะครับถ้าจะเปิดซึ่งยังต้องปรับเป็นรูปแบบร้านอาหารไปก่อนก็ได้แจ้งพื้นที่ครับเพื่อตรวจประเมินให้เป็นไปตามมาตรการที่กำหนดเอาไว้ ส่วนกรณีผู้ปกครองเรียกร้องให้ยุติการบังคับให้เด็กตรวจ เอ ที เค แล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยแทนอันนี้เป็นไปตามความสมัครใจนะฮะ พลเอกสุพจน์ท่านย้ำว่าหากไม่ดำเนินมาตรการป้องกันตนเองสวมใส่หน้ากากอนามัยอาจทำให้เกิดการแพร่ระบาดแล้วส่งผลต่อระบบสาธารณสุข แต่หากกระทรวงศึกษาธิการมีข้อเสนอให้ผ่อนปรนหรือมีมาตรการอื่นก็ต้องเสนอให้สปก.สบค.พิจารณาก่อนแล้วกระทรวงสาธารณสุขจะประเมินมาตรการอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็คือสีแดงเข้ม
ซึ่งวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เหมือนกันนะคะเรื่องของการปรับมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า นอกเหนือไปจากนั้นยังมีเรื่องของวัคซีนสำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีด้วยก็คาดว่าจะเข้ามาช่วงปลายเดือนนี้นะคะจะใช้เวลาตรวจสอบคุณภาพประมาณ สองถึงสาม วันแล้วก็จะฉีดให้กับเด็กกลุ่มนี้ได้เนี่ยช่วงปลายเดือนนี้เลยค่ะ คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้เผยถึงรายละเอียดมาตรการต่างๆเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ที่จะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมสบคในวันพรุ่งนี้ว่าจะพิจารณาเรื่องของการเปิดประเทศนะคะโดยให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่จะเข้ามาในประเทศไทยลงทะเบียนใหม่ผ่านระบบ Test and Go ได้อีกครั้งหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป พร้อมกับปรับลดระดับพื้นที่สีเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ในแต่ละจังหวัดลงค่ะรวมถึงขยายพื้นที่แซนด์บ็อกซ์รับนักท่องเที่ยวซึ่งเรื่องนี้ต้องหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดว่าจังหวัดไหนพร้อมที่จะเปิดเป็นแซนด์บ็อกซ์ได้บ้างนะคะ ขณะเดียวกันภายในวันนี้ค่ะอาจจะประกาศลดระดับเตือนภัยโควิด สิบเก้า จากระดับ สี่ ลงเหลือระดับ สาม ส่วนการคลายล็อกผับบาร์ให้กลับมาเปิดได้คุณอนุทินพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะคะบอกว่าได้คิดถึงเรื่องนี้กันมาตลอดแต่การผ่อนคลายต่างๆต้องดูองค์ประกอบอื่นด้วยค่ะอย่างเช่นจำนวนผู้ป่วย ผู้เสียชีวิตลดลงมากน้อยแค่ไหนฟังเสียงคุณอนุทินค่ะ
มันมันก็ต้องลดด้วยด้วย ด้วยสถานการณ์เพราะเราไปไปไปลดสีไปลด ไปเอ่อลดมาตรการต่างๆนั้นไอ้การระดับมันก็ต้องลดลงมาด้วยไม่งั้นมันก็ไม่สอดคล้องกัน ก็ พยายามจะคือเราก็คิดถึง ด้านนี้ตลอดเวลานะถ้า มัน มีความปลอดภัยเราก็ เราก็ทันทีอะครับ
นอกจากนี้ก็ยังเปิดเผยถึงเรื่องของการเดินหน้าฉีดวัคซีนในเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีด้วยนะคะบอกว่าถ้าไม่ล่าช้าตามกำหนดก็จะมาถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ค่ะวัคซีนไฟเซอร์สำหรับเด็กเข้ามา สาม ล้านโดสก่อนจะส่งไปตรวจสอบคุณภาพประมาณ สองถึงสาม วันจึงเร่งกระจายนะคะโดยจะเริ่มที่โรงพยาบาลเด็กเน้นกลุ่มเปราะบางก่อนพร้อมกับประสานกระทรวงศึกษาธิการรวมไปถึงโรงพยาบาลต่างๆด้วยนะคะก็พยายามจะเดินหน้าฉีดวัคซีนเด็กให้ได้ภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันครับผมมีอีกหนึ่งมุมมองมานำเสนอนะครับเกี่ยวกับข้อเสนอกระทรวงสาธารณสุขนั่นคือนายกแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยคุณหมออมรลีลารัศมีเห็นด้วยนะฮะกับข้อเสนอนี้โดยเฉพาะการที่เราเตรียมจะปัดฝุ่น
ค่ะ อืม
ต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในเมืองไทยผ่านระบบ Test and Go ในมุมมองคุณหมออมรเนี่ยเขาบอกว่าด้วยความที่ณเวลานี้ไทยเรามีจำนวนผู้ติดเชื้อทรงตัว
ค่ะ
แล้วดีไม่ดีอาจผ่านจุดสูงสุดมาแล้วซะด้วยซ้ำนะครับขณะเดียวกันเวลาเรามีการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติผ่าน Test and Go เราไม่จำเป็นต้องทำแบบทุกประเทศก็ได้
อืม
ค่อยๆเลือกเจาะจงไปทีละกลุ่มก็ได้
ค่ะ
เช่นมีการกำหนดขึ้นมาก่อนฮะว่าณปัจจุบันนี้มีประเทศไหนบ้างอยู่ในบัญชีประเทศเสี่ยงต่ำคือจำนวนผู้ติดเชื้อน้อยๆแล้วบางทีอาจไม่ต้องระบุแบบครอบคลุมทั้งประเทศก็ได้
อืม ค่ะ
อาจจะมีการเลือกเฉพาะบางรัฐในประเทศนั้นบางเมืองในประเทศนั้นแล้วดูซิว่านักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทยเนี่ยเข้ามาจากรัฐไหนเมืองอะไร รวมไปถึงอาจจะมีการผ่อนปลนเพิ่มเติมครับนักท่องเที่ยวคนไหนฉีดวัคซีนครบมาแล้วก็สามารถเดินทางเข้าไทยผ่าน Test and Go ได้เช่นเดียวกันอันนี้ขณะในมุมมองคุณหมอยังมองว่าตอนนี้ไทยเราสามารถเดินหน้าเศรษฐกิจไปได้พร้อมๆกับการควบคุมโควิด สิบเก้า นะฮะ
อืมก็เห็นภาพชัดขึ้นนะคะพอเราบอกว่าเราจะเปิดพื้นที่ sandbox เพิ่มเติมเนี่ย sandbox เองก็เป็นพื้นที่ที่เราสามารถควบคุมได้ถ้าสมมติมีผู้ติดเชื้อเนี่ยไม่ให้เชื้อกระจายไปก็ทำได้เหมือนกันเพราะว่ามีตัวอย่างจากที่จังหวัดภูเก็ตมาแล้วด้วย
อีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการผ่อนคลายมาตรการนะครับนั่นก็คือการให้เด็กๆกลับไปเรียนที่โรงเรียน
ค่ะ
onsite ให้ได้ฮะซึ่งในวันนี้ครับกรมอนามัยเขาบอกนะครับว่าก่อนจะกลับไปเรียนแต่ละโรงเรียนฮะต้องมีมาตรการและแผนเผชิญเหตุเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยมีรายละเอียดอย่างไรไปดูกันเลยครับ วันนี้ทางรองอธิบดีกรมอนามัยคุณหมออรรถพลแก้วสำริดท่านบอกนะครับเดือนมกราคมอัตราติดเชื้อของกลุ่มเด็ก ศูนย์ถึงสิบเก้า ปีเพิ่มขึ้นอยู่ที่ร้อยละ สิบถึงสิบเจ็ด ของผู้ติดเชื้อทั้งหมด โดยกลุ่มอายุเด็ก สิบสามถึงสิบเก้า ปีจะมีการติดเชื้อสูงที่สุดแต่ความรุนแรงไม่มากครับแล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมพบผู้เสียชีวิตในกลุ่มเด็กเพียงหนึ่งคนเท่านั้น ส่วนการฉีดวัคซีนณวันที่ สิบแปด มกราคมเด็กนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีมีเป้าหมายฉีดกว่า ห้าล้านหนึ่งแสนคนได้รับวัคซีนเข็มหนึ่งไปแล้ว สี่ล้านห้าแสนคนหรือคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ แปดสิบแปดจุดสี่ เข็มที่สองมากกว่า สี่ล้านคนคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดหกหก และมีแนวโน้มเข้ารับวัคซีนเพิ่มขึ้น ส่วนอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีคาดว่าจะเริ่มฉีดวัคซีนได้ปลายเดือนนี้ครับ สำหรับมาตรการป้องกันการติดเชื้อในโรงเรียนก็ยังยึดหลัก Sandbox Safety Zone in School เช่นประเมินตนเองด้วยไทย Stop COVID Plus ไทย Save ไทยต้องตรวจ เอ ที เค เป็นประจำหรือเมื่อมีความเสี่ยงทั้งครูบุคลากรผู้ปกครองต้องฉีดวัคซีนตามเกณฑ์เด็กอายุ ห้าถึงสิบเจ็ด ปีได้รับวัคซีนตามเกณฑ์โรงเรียนต้องเข้ม หก มาตรการหลักคือเว้นระยะห่างใส่หน้ากากอนามัยล้างมือคัดกรองลดความแออัดหมั่นทำความสะอาดและหกมาตรการเสริมการใช้ช้อนกลางการสำรวจตรวจสอบตัวเองอยู่เสมอยังไม่พอนะครับแต่ละโรงเรียนเนี่ยต้องมีแผนเผชิญเหตุด้วยนะฮะ โดยแยกเป็นดังนี้หากมีการติดเชื้อในสถานศึกษาหากติดเชื้อหนึ่งห้องเรียน หนึ่งถึงสอง คนต้องปิดห้องเรียนที่พบผู้ติดเชื้อสามวันงดกิจกรรมรวมกลุ่มระหว่างห้องเรียนครูและเด็กนักเรียนที่เสี่ยงสูงงดเรียนในห้องและตรวจเชื้อกรณีติดเชื้อมากกว่าสองคน มากกว่าหนึ่งห้องเรียนให้ทำการปิดห้องเรียนที่พบเชื้อสามวันเพื่อทำความสะอาดแต่ไม่ต้องปิดทั้งโรงเรียนนะครับ งดกิจกรรมรวมกลุ่มทุกกรณีพิจารณาปิดโรงเรียนโดยคณะกรรมการโรคติดต่อ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงให้ตรวจหาเชื้อและงดเรียนในห้อง ส่วนถ้าเป็นการแพร่ระบาดวงกว้างในชุมชนให้พิจารณาปิดเรียนโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสถานศึกษาสามารถเปิดเรียนในห้องได้แต่ต้องได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและต้องกำกับมาตรการทุกมิติอย่างเคร่งครัดครับ
ช่วงนี้ก็ยังคงต้องย้ำเตือนกันบ่อยๆนะคะสำหรับโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์สายมันสายพันธุ์โอมิครอนถึงแม้ว่าตัวเลขติดเชื้อในบ้านเราจะไม่ได้พุ่งสูงไปถึงสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะย่ำแย่นะคะแต่ถ้าไปดูคำเตือนขององค์การอนามัยโลกล่าสุดก็คือมันจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นได้ก็ต่อเมื่อเราต้องร่วมมือกันไม่ให้เกิดสายพันธุ์ใหม่นั่นเองทีนี้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดรวมไปถึงเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพอยากจะแนะนำคุณผู้ชมไปกดตามแล้วก็กดไลค์เพจนี้เลยนะคะชื่อว่าเพจ tnn Health ค่ะหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้คุณผู้ชมหน้าจอก็ได้เนื้อหาทุกสาระสุขภาพเสริมภูมิคุ้มกันรู้ทันโรครอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
พักชมโฆษณาครู่นึงครับและเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าตามเรื่องของดินฟ้าอากาศกันหน่อยฮะมีคุณผู้ชมท่านไหนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่บ้างไหมครับรายงานสภาพอากาศเข้ามาหน่อยเห็นว่าตอนนี้เจอฝนหลงฤดูเป็นยังไงบ้างติดตามรายละเอียดช่วงหน้าครับ
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
เริ่มทำสิ่งที่รักด้วยการเริ่มใส่ใจตัวเอง ใหม่ True Vitamin Water เครื่องดื่มผสมวิตามินและแร่ธาตุพิเศษสำหรับลูกค้า True เพียงใช้